อ้าว
ไปเร็ว
ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด
อย่าไปถ่วงมัน ถ่วงมัน น้องแขกเต้นแล้ว เอาน้องแขกใส่เอว
เลือดฝาดจะกลับมา
แม่มันหลาย
หน้าจะเด้งเด้ง
เอว
น้องแขก
เด้ง สมองจะแล่นปรี
ย้อนย้อนย้อน
ของ
อีกแล้วอ่ะ
เอาเก็บปิดพุงหลานหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เออ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว
จับมันสายเบิ้งเบื่อมันสายเออ โอ้ กูขับแอวแม่
ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 
เวียน
ลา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 
ไอ้ต้นไปเต้นด้วยเลย
ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
อันแนมเขาเบิ่งเบิ่งตาเพิ่น
บิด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  บิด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  ลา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 
อยากเต้นอยู่เด้แต่ว่าอยากอาย
ลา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 
แนมทุกคนอยู่เด้ มันแนมมึงเขาแนมมันบ่
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูง
เด็กอยู่นี่เต้นโกงนะ เด็กอยู่เต้นเต้นหลวง เอ้ยลูกเต้นดีๆแล้วลูกเต้นดีๆแล้ว
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้
บ่
ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
ยามใดคนแนมเพิ่น มึงมันสอนตาแนม แนมคนแนมหลายบ่กล้าเต้น
โอ้ยจบที